อีกประเด็นหนึ่งนะคะ เอามาคุยกับผู้ชมคือการเคลื่อนไหวของกองทุน DIF ค่ะ DIF นี่เป็นกองทุนในบริษัทที่กลุ่ม True ขายสินทรัพย์เข้ากองทุนก็คือเสาสัญญาณต่างๆซึ่งตอนนี้นะคะมีการขายสินทรัพย์เข้าไปเนี่ยจนมีลักษณะของการเพิ่มมูลค่าสินทรัพย์เข้าไปค่อนข้างสูงอยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่าปี 64 เอาขอโทษสิปี 2562 ขายสินทรัพย์เข้าไปครั้งที่
ครับ
4 นะคะ ก็มูลค่าเนี่ยสินทรัพย์ตอนนี้นะคะ ถ้าดูจาก DIF ล่าสุดเนี่ยประมาณ 15,800 ล้านบาทสำหรับการขายสินทรัพย์รอบที่ 4 ส่งผลทำให้กองทุนใหญ่ขึ้น
ครับ เท่าไหร่ตอนนี้ทั้งหมดกองทุนประมาณเท่าไหร่
ประมาณตอนนี้ถ้าเกิดว่าดูจากสินทรัพย์นะคะ มูลค่า 217,403 ล้านบาทนะคะ
ครับ
ขณะเดียวกันก็ต้องบอกว่ามีปริมาณการสิทธิการเช่าเนี่ย 20 ปี
คืออธิบายง่ายๆก็คือกองทุนเนี่ยสมมุติถ้าเกิดผมต้องการใช้เงินผมเป็น True ผมก็เปิดกองทุนมาให้คนมาซื้อแล้วผมต้องการจะใช้เงินเพิ่มผมก็เอาสินทรัพย์ผมเนี่ยไปขายกองทุนผม
ซึ่ง ค่ะ ใช่ ทรัพย์ขายไปเรื่อยๆถูกต้อง
True ก็จะได้เงิน นะครับตัวสินทรัพย์ในกองทุนก็จะใหญ่ขึ้นคนที่มาลงทุนก็
ซึ่ง ค่ะ ก็ได้จากค่าเช่าสินทรัพย์ทรูก็จะเป็นคนจ่ายเพราะว่าทรูเป็นผู้บริหารด้วยนะคะแต่มันเกิดเรื่องเนื่องจากว่าความจริงมันไม่มีปัญหาเลย
ครับ
เพราะดูจากเรื่องการจ่ายปันผลที่ผ่านมานี่อัตราการจ่ายปันผลดีมาก
ใช้ได้ ครับ
คือประมาณ 6% กว่าๆไปปลายเนี่ยไปเกือบประมาณ 7% ก็มีนะคะบางปี ขณะที่บางปีเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 5 กว่าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยดูอัตราการจ่ายปันผลไม่ค่อยมีปัญหาค่ะ แต่มันมีปัญหาก็คือว่าช่วงปีนี้ปี 2563 ปรากฏว่า True ในฐานะผู้ถือหุ้นใหญ่นะคะแล้วก็หน่วยลงทุนใหญ่ที่สุดนะคะ
ครับ
มีการขายลดสัดส่วนลงมา คือมี 2 ช่วงด้วยกันคุณเอก
คือขายตัว DIF เลยใช่ไหมขายหุ้นเลยนะไม่ใช่ขายสินทรัพย์ออกไปถูกไหม
ใช่ค่ะขายหน่วยลงทุน ไม่ค่ะคือขายหน่วยลงทุนออกมานะคะใน DIF นะคะ คือมี 2 ช่วงมิถุนายน 63 นะคะ ที่ราคา 14.70 บาท
ครับ
ตอนนั้นได้เงินไปประมาณ 4,409 ล้านบาทค่ะก็ขายออกมาเป็นบิ๊กล็อตและล่าสุดนะคะที่ข่าวลือและกลายเป็นจริง
ครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ทรูประกาศออกมาเรียบร้อยแล้ว จะมีการทำธุรกรรมไปเมื่อวันที่ 30 กันยายน ที่ราคา 13.50 บาท มูลค่า 4,000 ล้านบาท ในการขายลดสัดส่วน ส่งผลทำให้ True เคยถือสัดส่วนใน DIF สูงมากคือประมาณ 28.1% ตอนนี้นะคะก็น่าจะเหลือที่ประมาณ
ครับ
23.7%
ครับแล้วไปดูกราฟนะฮะปัญหาคืออย่างนี้คุณนินาพอขายปุ๊บแล้วหุ้นมันไอ้
อะไรคะ
DIF มันลงด้วยนี่คือกราฟ DIF
ใช่ ค่ะ
คือช่วงประมาณต้นปีเนี่ยประมาณสักมีนาอะไรอย่างเงี้ยราคา DIF มันอยู่12 บาทปันผลสูงคนก็ซื้อไง
ใช่ค่ะ
นะครับคนก็ซื้อพอขึ้นไป 15-16 บาทมันมีข่าวที่คุณนินาบอกคนก็กังวลกัน
เนี่ย ค่ะ
และเผอิญข่าวลือมันเป็นจริงเห็นไหมราคา 4-5 วันนี้ก็เลยร่วงตุ๊บลงมาเลย
ค่ะ ล่วงไป คือต้องบอกว่าประเด็นที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็พอจับสัญญาณได้เนี่ย คือตอนนี้ True น่าจะต้องการสภาพคล่องในมือสูงมากๆใช่ก็คือขายเพื่อตุนสภาพคล่อง
ต้องการเงินนะเอาง่ายๆครับ
เพราะเขาก็ชี้แจงแล้ว ที่ผ่านมาเนี่ยพอปี 61 เนี่ยขายสินทรัพย์เข้า DIF เนี่ยประมาณ 56,000 ล้านบาท ตอนนั้นไม่มีโควิดซึ่ง True ก็บอกว่าโอเคขายตอนนั้นปุ๊บทำให้
ครับ
True กลับมาจ่ายปันผลได้เลยเพราะมันบุ๊กเป็นกำไร
อ๋อ
แล้วก็กลับไปที่
ครับ
True ปี 62 นะคะขายสินทรัพย์ DIF เข้าไป 15,676 ล้านบาท ตอนนั้นก็ทำให้ True รับรู้กำไรในส่วนนี้เข้าไปอีก
ครับ
ส่งผลทำให้ปี 61-62 True รายได้กำไรดีมาก
อืม
ปี 63 ไม่ได้คิดว่ามีโควิดไงคุณเอก
อ่า
ก็ต้องบอกว่าต้องตุนสภาพคล่องต้องยอมตัดใจขาย DIF แล้วมันสอดคล้องกับข้อมูลบางอย่างก็คือว่าทางกองทุนระบุว่าการขายสินทรัพย์ในปี 62 ทำให้การประมาณการรายได้เพิ่มมากขึ้น และมีการจ่ายปันผลในอัตราที่เพิ่มมากขึ้น เพราะว่าดูรายได้ที่มากขึ้นไปด้วย
ครับ
สิ้นสุดตั้งแต่สิงหาคมปี 62 สิ้นสุดคือกันยายนปี 63 มันมาไทม์ไลน์เดียวกันกับช่วงที่การขาย
ครับ
DIF พอดีของ True
และอีกอย่างคือสิ่งที่ประมาณการในเรื่องรายได้อาจจะไม่เป็นตามเป้าเพราะว่ามันเกิดโควิดไง
โอ้จริง
ใครจะมาเช่าเสาสัญญาณช่วงเนี้ย
ใช่ คือ True มีครั้งของเขาเองที่เช่า แล้วเขาเปิดให้เอกชนรายอื่นเช่า
ของเขาเนี่ยคงตามแผนแหละ
แต่ของเอกชนรายอื่นยาก
ก็ผมเป็นคำถามคุณลองรายอื่นตอนนี้เขากันเงินสดทั้งนั้นน่ะ
<laughs> ใช่ค่ะนี่คือความ
นะครับ
ได้กังวลใจนะคะว่าต่อไปเนี่ยการจ่ายปันผลจะมีผลกระทบไหมเพราะว่าส่วนใหญ่รายได้มาจากค่าเช่าค่าเช่าจะคงเดิมไหม
แต่เขาก็ยืนยันนะเขาจะขายเท่าเดิมหรือเปล่าเมื่อวานเขายืนยันป่ะ
คือเขาอะยังไม่ได้ยืนยันแต่ประเด็นคือมีคนมองว่าจะขายสินทรัพย์เพิ่มเติมน่ะลำบากแล้วเพราะขายล็อตใหญ่ไปแล้ว
อ๋อครับ
คือมันประเด็นคือการเพิ่มเนี่ยคือขายล็อตใหญ่ก็จะได้เพิ่มแต่ถ้าเกิดไม่ขายก็อาจจะได้เท่าเดิมหรืออาจจะลดน้อยลงถ้าเกิดสินทรัพย์ไม่สร้างรายได้มากกว่านี้
ครับ วันนี้เราเลยเอาเรื่องนี้มา concern
ละค่ะ